Hey yo, what's up guys? สำหรับ vlog นี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูการใช้ชีวิตประจำวันของเหล่าแรปเปอร์เมื่อใช้ชีวิตอยู่ในสตูดิโอกับการทำเพลงนะคะ เป็นไงบ้างล่ะคะทุกคนเห็นจากบรรยากาศแล้วบอกเลยว่าดูจริงจังมาก และนี่ก็คือสตูดิโอ 28 ค่ะ เป็นสตูดิโอศูนย์รวมศิลปินจากทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ พวกเรานั้นบอกเลยว่าไม่เคยนอนดึกค่ะ เพราะว่านอนเช้ากันค่ะ โอ้โห oh my god แค่เห็นการจับกีตาร์นั้นก็รู้เลยว่าต้องเซียนและก็ professional มาก ๆ แน่นอนค่ะทุกคนบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ
ทุกคนเราจะพามาดูการทำงานของพวกเรานะคะว่าเรามีเทคนิคหรือว่ามีการเตรียมตัวในการอัดเพลงยังไงบ้าง เดี๋ยวถามพี่เทอร์โบกันเลยค่ะ
ครับผมก็เวลาจะอัดเพลงก็กินน้ำอุ่นเยอะๆนะครับผม
มาถามทางนี้กันดีกว่าค่ะ คนนี้เขามีฉายาว่าเทพแม็กนะคะทุกคนขอ trick ในการทำเพลงของพี่แม็กหนะคะ
เราทำเพลงกันไปทำไม
A few moments later.
เพนเฮาส์ รู้สึกไงคะกับการมาสตูดิโอในครั้งนี้ เหงามาก
เพราะว่าต้องนั่งห่างกันสักพัก
ห่างกันสักพักนะคะทุกคน เศร้าเลย
ตี 1แล้วนะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาตี 1นะคะ แต่ว่าเราก็ยังคง ทำงาน <laughs> สุดท้าย fighting เย้ มาทางนี้นะคะ เราพบกับแรปเปอร์ชื่อดังของเมืองไทย
อะไรนะ
คุณตาลมุกเดอะบอย
อย่างมัน
มาสัมภาษณ์ค่ะแรปเปอร์ชื่อดัง
สัมภาษณ์
ใช่ค่ะ
เป็นกูเป็นแรปเปอร์เมื่อไหร่เนี่ย
หนูเป็น FC อยู่ค่ะแบบ
เป็น FC
ทำใช่ค่ะ ติดตามผลงานจากช่องมุกเดอะบอยนะคะ
ครับผมครบ1,000วิวผมลบนะครับ
เอา
เพลงไปฟังนะครับ ฟังเยอะผมก็ลบเร็วครับ มันใกล้แล้วนะครับ700กว่าวิวแล้วนะครับ
700กว่าวิวค่ะ
ใช่ครับผมอย่าลืมติดตามนะครับ น้ำลาย
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นมาเมืองอีสานนี่ดินดำน้ำสูง ว่าซา
โอเคค่ะทุกคนสำหรับ vlog ในวันนี้นะคะ เจนจ๋าก็ได้พามาดูเบื้องหลังการทำงานของเจนจ๋าแล้วก็พี่ๆศิลปินท่านอื่นๆนะคะ ว่ามี การทำงาน ทางด้าน ดนตรีกันยังไงมั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเพลงหรือว่าการทำ beat ทางดนตรีนะคะ เป็นอะไรที่สนุกมาก แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาทำนะคะ รู้สึกเหมือนชีวิตนี้เกิดมาเพื่อดนตรี ว่างั้นก็ได้ <laughs> วันนี้เหนื่อยทั้งวันเลยก็อยู่ยาวกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าจนแบบดึกๆเลย ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย See ya.
สวัสดีค่ะทุกค น <laughs> อันนี้ก็เป็นคลิปที่หลายๆของการอยู่บ้าน quarantine แบบไม่ได้ออกไปไหน จนเราคิดว่าแบบเฮ้ยผ่านไปเร็วขนาดนี้ คือเหมือนกับว่าเราตื่นมาเสร็จก็นอนอยู่บนเตียง แล้วก็แป๊บเดียวก็ต้องนอนอีกแล้ว แล้วก็ต้องตื่นอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีคนถามเยอะมากว่าพี่หวาพี่หวาแต่งหน้ายังไงบ้างสอนหน่อย โอเคนะคะ วันนี้เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนขอมานะคะ เราก็จะจัดให้ตามนั้นเลยนะคะ ทุกคนเราก็จะมาดูกันว่าวิธีการแต่งหน้าของเรานั้นมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ แบบ everyday look พูดไม่ชัดนิดนึง everyday look นะคะ ว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นกระจกที่เราใช้ในการที่จะแบบดูให้มันชัดเจนชัดเจนนะคะเราก็ได้ลองรองพื้นไปแล้วนิดหน่อยนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปเพราะว่ารอยสิวมันค่อนข้างที่จะเยอะ ก็เลยขออนุญาตลองไปก่อนนะคะ เราจะใช้เป็น Revlon ตัวนี้นะคะ ก็แบบมันจะเป็นแบบอย่างนี้ มันคือเขาบอกว่ามันเป็นสูตรบางเบานะคะ แล้วก็ลองมาใช้ดูนะคะ แล้วก็แต้ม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 แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ tap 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 นะคะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ลงใต้ตา เราควรเอารีเทนเนอร์ออกปะเรายังไม่ได้ลงใต้ตานะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราที่จะลงใต้ตาเนี่ยสำหรับเรานะคะ เราไม่รู้ว่าคนอื่นทำยังไงนะคะ แต่อันนี้คือวิธีของเราอาจจะไม่ถูกต้องแบบ 100% นะคะ แต่เราจะชอบใช้อันนี้คือทำฝาหาย ใช้อันนี้นะคะในการลงใต้ตาก่อนอย่างแรกนะคะ ลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนิด
ให้มันแดงๆแบบนี้คือเราทำอย่างนี้ทุกครั้งเลยทุกคนนะคะ เสร็จแล้วเราเนี่ยก็จะใช้คอนซีลเลอร์แต่ว่าบางทีเนี่ยมันแบบค่อนข้างจะหนาบางทีเราก็จะใช้อันนี้ลงไปเลยมันอาจจะไม่ถูกต้องแต่ว่าเราก็ทำนะคะ คือสองตัวนี้นะคะนี่ BK แบบลงเบาๆแล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งพับเหมือนกันแบบคุมมันอะไรอย่างนี้
ต่อมานะคะจะเป็นการลงคิ้ว เพราะเราไม่มีคิ้วลิง เขียนคิ้วเราใช้ Innisfree นี้ใช้มาตลอดตลอดเลยของ Innisfree นะคะ เป็นแบบสีธรรมชาติทาไปโรงเรียนด้วย เป็นหัวแบบอย่างเงี้ย วันนี้นะคะเราจะมาแต่งตัวให้ทุกคนดูนะคะว่าลุคที่เราชอบแต่งแบบไม่รู้จะใส่อะไรแล้ว ก็เลยจะแต่งแบบนี้นะคะ ก็เรามาดูกันนะคะ ว่ามีลุคอะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะชอบใส่เสื้อบางตัวเนี่ยซ้ำๆๆๆใช่ไหมนั่นเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาแต่งให้ดูนะคะว่ามีเสื้อแบบไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือลุคคือเสื้อยืดนะคะ แล้วก็กางเกงแบบ what นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อลุคแรกของเรานะคะ มันจะเป็นแบบว่า crop นะคะนี่คือเราชอบดีไซน์ของมันนะน่ารักดีอะแล้วก็ใส่คู่กับกางเกงยีนนะคะ ซึ่งกางเกงตัวนี้เนี่ยเราใส่บ่อยมาก เพราะว่ามีกางเกงยีนตัวโปรดตัวเดียวนะคะ ซึ่งใส่คู่กับเสื้อได้หลายตัวเลยนะคะนี่จริงๆแล้วเสื้อตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้เคยใส่ถ่ายเลย ก็จะเป็นลุคประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นชุดนี้ใส่ถ่ายลง IG บ่อยมาก เป็นแบบ crop เอวลอย แล้วก็เป็นแขนยาว ซึ่งก็ใส่กับกางเกงตัวนี้ได้เหมือนเดิมค่ะทุกคนคือดีมาก เป็นไงคะลุคนี้ ต่อมานะคะก็เป็นชุดนี้ครับ อันนี้จริงๆเราก็ใส่ลง IG บ่อยมากนะ นี่เลยมันจะเป็นแบบอยู่โซนนี้เป็นแบบ crop ที่ถ้าวันไหนไม่รู้จะใส่อะไรนะคะ ก็ใส่ตัวนี้คู่กับกางเกงตัวเดิมๆได้แบบว่าหลายรอบเลย <laughs> ต่อมานะคะก็นี่เลย เป็น crop สั้นตัวนี้สีชมพู จริงๆสีนี้อยากได้อีกเยอะมากคือมันแบบน่ารักอะ <laughs> ต่อมานะคะเป็นสีดำนี่มันจะมีลวดลายเชอรี่ตรงนี้น่ารักมาก คือกางเกงนี้มันใส่ได้กับทุกสีจริงๆเนาะน่ารักมาก ต่อมานะคะเป็นเสื้อปัดไหล่กรูปนี่จริงๆเนี่ยสไตล์เนี้ยเรารู้สึกว่าผู้หญิงจะชอบใส่กันเยอะเพราะว่าการที่เราแบบเปิดไหล่ตรงนี้มันทำให้เราดูผอมลงนะคะ คือแขนเราตรงนี้มันจะใหญ่ใช่ไหมเราก็ใส่ให้มันแบบเห็นตรงนี้ทำให้ดูผอมแต่จริงๆไม่นะเราอ้วน <laughs> ประมาณนี้นะคะเสื้อตัวนี้ก็ใส่บ่อยมากใส่ไปไหนก็ได้เลย ต่อมาเป็นสีม่วง อันนี้จริงๆแล้วมันคล้ายๆไอตัวสีชมพูนะ แต่ว่ามันจะเป็นแขนยาว แล้วก็เอวลอยเหมือนเดิม เป็นไงคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ใส่บ่อยมากเหมือนกัน คือเราชอบลายมาก ทุกคนมันดูแบบยังไงอะพูดไม่ถูกคือมันน่ารักอะ นี่นะคะจะประมาณนี้ เสื้อตัวนี้เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ใส่กางเกงตัวเดิมเช่นเคยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะคอนเทนต์ของเราก็ได้จบลงแล้วนะ จริงๆเสื้อเมื่อกี้ก็เป็นเสื้อที่เราใส่บ่อยมากจริงๆนะคะ ทุกคนที่เอามาให้ดูส่วนใหญ่จะเป็น crop แบบว่าคอนเทนต์แบบถ้าเราไม่รู้จะใส่อะไรแล้ว คือจริงๆใส่เสื้อยืดนะจริงๆเราชอบใส่เสื้อยืดตัวใหญ่ด้วย ใช่ แต่ก็เสื้อ crop ก็ใส่บ่อยมากเวลาออกไปห้างออกไปอะไรอย่างนี้ ก็แต่วันนี้ก็แต่งแบบไม่ออกไปไหนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะใส่ตามแต่งกันได้แบบง่ายๆเลย เพราะว่ามันหาซื้อได้แบบง่ายมากเลยทุกคนก็สามารถแต่งตามกันได้นะคะ ถ้าใครชอบลุคไหนก็คอมเมนต์ลองบอกกันไว้นะคะ บ๊ายบาย